สวัสดีครับ ผมนายวัชรพงศ์ ชั่งเชื้อนะครับ วันนี้จะมาอธิบายการลบเลขฐาน 2 8 10 16 ในรูปแบบของการลบกันแบบ3พจน์นะครับ โจทย์ที่ผมนำมาวันนี้คือ 125 ฐาน 10 ลบกับ 55 ฐาน 8 ลบกับ 10 ฐาน 16 นะครับ ได้เท่าไหร่เป็นฐาน 2 นะครับ เราต้องแปลงเลขฐานทั้งหมดนะครับ ให้อยู่ในฐานเดียวกันก่อน มันถึงจะนำมาลบนะครับ ซึ่งในวันนี้ ผมจะแปลงทั้งหมดให้เป็นฐาน 16 นะครับ การแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 16 นั้น ต้องทำให้มันกลายเป็นเลขฐาน 2 ก่อนนะครับ แล้วจึงนำมาแปลงเป็นฐาน 16 นะครับ การแปลงเลขฐาน 10 เป็นฐาน 2 นั้น เราต้องรู้ค่าประจำหลักของเลขฐาน 2 ก่อนนะครับ เราจะเริ่มจาก 1 คูณ 2 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอามาคูณ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนเมื่อได้เลขที่ไม่เกินค่าฐาน 10 ที่เราต้องการหาแล้วนะครับ ให้นำทั้งหมดนะครับ มาบวกกันดูนะครับ ตัวไหนบวกแล้วมันจะเกินเลขฐาน 10 ที่เราหา เราก็จะใส่ 0 เข้าไปนะครับ ตัวไหนที่บวกกันได้ครบและพอดีนะครับ เราจะใส่ 1 เข้าไป แล้วหลังจากได้เลขฐาน 2 พวกนี้มาแล้วนะครับ เราจะมาแบ่งออกมาเป็น 4 บิตนะครับ เราก็นับไปเลยครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็แบ่งปึ๊บ โดยเลขพวกนี้จะประกอบไปด้วยเลขประจำฐาน 1 2 4 และ 8 นะครับ และตัวเลขที่เป็น 1 นะครับ ให้เรานำมาบวกกันนะครับ 4 8 บวก 4 นะครับ ก็จะเท่ากับ 12 นะครับ 2 เราไม่บวกไปนะครับ เพราะมันเป็นเลข 0 มันไม่มีค่า แล้วก็บวก 1 ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ d นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 2 4 8 เราไม่ใส่นะครับ เพราะมันไม่มีเลขหลักต่อไป ก็จะกลายเป็น 7 นะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ 8 บวก 4 บวก 1 เท่ากับ 13 แล้วก็ใส่ d เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 2 2 เราไม่บวกนะครับ แล้วก็จะเอา 2 ตัวเดียวลงมา ก็ได้ตรงนี้ก็จะได้เป็น 2 นะครับ และหลังจากนั้นเมื่อได้เลขฐานเดียวกันหมดแล้วนะครับ ให้เรานำมาลบกันได้เลย d ลบ d จะเท่ากับ 0 นะครับ 0 ลบ 0 ก็จะเหลือ 0 นะครับ 7 ลบด้วย 2 นะครับ ก็จะเหลือ 5 5 ลบ 1 ก็จะเหลือ 4 นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาแปลงกลับเป็นเลขฐาน 2 นะครับ ซึ่งเลข 4 นะครับ ก็จะมี 8 4 2 1 นะครับ ซึ่ง 1 ตรงนี้เป็น 0 บวกกับไม่มีเลข 8 ที่มันเป็นเลขหลักถัดไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ 4 ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แค่ 1 0 0 0 มันไม่มีนะครับ เราก็ต้องไม่ต้องใส่มันเข้าไป ดังนั้น 125 ฐาน 10 ลบ 55 ฐาน 8 ลบ 1e ฐาน 16 จะเท่ากับ 100 ฐาน 2 นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ